ในช่วงเย็นวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ความร่วมมือของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานคร และภาคีเครือข่ายนะครับ เปิดโครงการขับเคลื่อนการจราจรไทยไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน หรือว่า Traffic Forward นะครับ หวังลดอุบัติเหตุทางถนน ส่งเสริมให้ประชาชนมีวินัยการจราจรครับ คุณผู้ชมครับช่วงสายของวันนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกาที่ผ่านมาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดโครงการขับเคลื่อนจราจรไทยไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน Traffic Forward รวดเร็วปลอดภัยเข้าใจไปด้วยกัน โดยได้รับเกียรติจากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมพร้อมกับได้รับความร่วมมือจากทางกรุงเทพมหานคร หน่วยงานในภาคีเครือข่าย ร่วมพูดคุยถึงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกด้านการจราจรให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานครับ
ครับ
โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวถึงโครงการดังกล่าวนะครับว่าเป็นหนึ่งในนโยบาย Quick Win ของทางรัฐบาล และเป็นนโยบายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำกันมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญกับการเคารพกฎหมายจราจร คำนึงถึงความปลอดภัยบนท้องถนน ซึ่งนอกจากการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยแล้วนะครับ ยังให้ความสำคัญกับการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ไม่เพียงเฝ้าระวังเฉพาะช่วงเทศกาล เจ็ด วันอันตรายเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าประชาชนต้องมีจิตสำนึกเรื่องของการใช้รถใช้ถนนอยู่ตลอดเวลา ทำให้เป็นวิถีชีวิตประจำวัน โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด พร้อมตั้งเป้าจะต้องลดอุบัติเหตุทางถนน ลดการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียชีวิต หรือว่าการได้รับบาดเจ็บ ให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ภายใน สาม เดือน และติดตามผลทุกไตรมาสด้วยนั่นเองครับ ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้เน้นย้ำการบังคับใช้กฎหมายนะครับ ซึ่งก็ทำเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะนำเทคโนโลยีเข้ามาร่วมในการปฏิบัติด้วย อย่างเช่นใช้โดรนบินสำรวจสภาพการจราจร ระบบ เอ ไอ เข้ามาตรวจจับทะเบียนรถที่ทำผิดกฎหมาย หรือมักจะทำผิดซ้ำซาก พร้อมกับเปิดอบรมประชาชนในโครงการอาสาตาจราจรนะครับ เพื่อให้เข้ามาช่วยกันสนับสนุนการทำงานของตำรวจ นอกจากนี้ยังประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นมาร่วมปฏิบัติยืนยันการบังคับใช้กฎหมาย เปรียบเทียบปรับผู้กระทำผิดกฎจราจร ค่าปรับก็จะถูกบริหารลงไปสู่ท้องถิ่น เพื่อจัดสรรนำไปปรับปรุงโครงสร้างการจราจรด้วยนะครับ หรือว่าวิศวกรรมจราจร อย่างเช่นการปรับปรุงถนน เส้นทาง ป้ายแจ้งเตือนต่างๆ ซึ่งก็ใช้แนวทางเดียวกันกับในต่างประเทศนั่นเองครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวด้วยนะครับว่าการบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการขับขี่ปลอดภัยโดยปรับแนวคิดของตำรวจให้เตือนก่อนปรับเตือนก่อนนะครับแล้วก็จะมีการปรับเป็นขั้นบันไดผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ชื่อว่าขับดีดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับ ไลน์ ขับดีนะครับซึ่งเชื่อว่าการบังคับใช้กฎหมายควบคู่กับการสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนก็จะสามารถช่วยลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนลงได้นั่นเองครับ
ครับ
นอกจากจะมีท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วนะครับผบตรก็ยังมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรหรือว่ารองโจ๊กรองโจ๊กเนี่ยก็รับผิดชอบงานด้านจราจรโดยตรงวันนี้ก็เข้าร่วมการสัมมนาพูดคุยบนเวทีด้วยแล้วก็เชื่อว่าการร่วมมือกันของหลายๆหน่วยงานนะครับทั้งกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรุงเทพมหานครนี่นะฮะเมืองหลวงก็รถแสนจะติดซะเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าหลังจากนี้เรื่องของปัญหาการจราจรก็น่าจะลดน้อยลงเราเชื่อมั่นอย่างนั้นแล้วก็มีอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับจากคณะนิติศาสตร์ของธรรมศาสตร์นะครับมาร่วมบนเวทีในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับ
อืม
จริงโครงการ เรื่องของ forward safety เรื่องเรื่องของการจราจรเนี่ยนะครับเป็นนโยบาย ที่เราทำกันมาแต่มาอย่างต่อเนื่องและทุกทุกรัฐบาลเลยแล้วกันแล้วพูดแล้วก็ เป็นนโยบายที่เราอยากขับเคลื่อนให้ ให้การขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็ทุกคนเคารพกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ย การบังคับใช้กฎหมายในเรื่องงานจราจรน่ะไม่ได้ทำเพื่อตำรวจหรอกนะครับมันก็คือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนจริงๆคุณขับขี่อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายมันก็เพื่อความเพื่อความปลอดภัย แต่เราจะทำยังไง ที่ ที่ไม่ใช่แค่รณรงค์ช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับมันควรจะเป็นวิถีชีวิตทุกวันในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยก็เลยทำให้ ให้เรามีการเขาเรียกว่าประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายๆหน่วยงานนะครับและมีการทำสถิติเพื่อเป็นตัวเลขเลย เพื่อเพื่อลดลดปัญหาอุบัติเหตุจากการที่เราบังคับใช้กฎหมายอย่างอย่างไม่อย่างที่เคยที่ทำให้คนไม่เกรงกลัว เมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านรองสุรเชษฐ์กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าต่อไปเราอาจจะต้องพัฒนาไปถึงขั้นที่จะผลักดันให้มีศาลจราจรเลยดีกว่า นะครับเมื่อกี้ได้ได้เพื่อให้ต่อยอดต่อไปเพื่อเป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างอย่างที่เท่าเทียมกันด้วยแล้วก็มาตรฐานเลยไม่ใช่แล้วก็หนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือมันเรียกว่า มันเป็นเรื่องของ Traffic attitude เนี่ยคือคือเรื่องของทัศนคติการเผชิญหน้าระหว่างพี่น้องประชาชนกับตำรวจนะครับ อันนี้เราขึ้นศาลคุณมี ticket มีใบสั่งถึงคุณทำผิดกฎจราจรมัน มันไม่มีสองมาตรฐานหรือสามมาตรฐานมันคือมาตรฐานเดียวกันคือการบังคับใช้กฎหมายที่เราสังเกตไหมเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเขา speed limit เขาให้ห้าสิบ เขาก็ห้าสิบพอเขาให้ reduce speed หรือลด speed ลงเหลือสี่สิบเราก็สี่สิบแต่พอเรากลับมาประเทศไทยปุ๊บลงเครื่องที่สุวรรณภูมิออกมาก็ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่กันเลยเพราะอะไรเพราะเพราะที่บ้านเขาบังคับใช้กฎหมายโดยใช้ใช้คอร์ดคือหรือมีศาลจราจรมีการปรับแล้วก็ตัดแต้ม อันนี้จะทำให้ให้ ให้พิให้การอุบัติเหตุเนี่ยลดน้อยลงและการบังคับใช้กฎหมายอย่างอย่างเท่าเทียมกันนะครับ
อย่างอย่างในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยค่ะโครงการนี้จะเข้ามาช่วยลดอุบัติเหตุได้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆเราเรามีการรณรงค์นะครับมีการมีการตั้งด่านด้วยและการให้ให้ความรู้ในเรื่องเรื่องกฎหมายจราจรและเรื่อง บทลงโทษต่างๆที่เป็นพินัยอะไรนี้มันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ คือรณรงค์เราก็รณรงค์มาตลอดอยู่แล้ว นะอันนี้เรื่องของการจราจรก็ มันทำให้เป็นรูปธรรมที่ที่ชัดเจนทุกคนก็ฝากความหวังไว้กับตำรวจนะอุบัติเหตุสูงมันมันไม่ใช่ว่าตำรวจไม่ไม่ได้ควบคุมกำกับดูแลเราก็ทำในมาตรการอย่างเงี้ยทุกปีแต่พี่บอกว่าทำไมเราต้องทำแค่เจ็ดวันอันตรายนะครับช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่เราควรจะทำ ตลอดทั้งปีด้วยเพราะเรื่องอุบัติเหตุมันเป็นเรื่องของ ของพี่น้องประชาชนทุกคนในความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันควรจะความปลอดภัยทุกวันไม่ใช่แค่เจ็ดวันแค่นั้นเองแต่ในช่วงครับเราก็สถิติมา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 เป็นตัวตัวจับด้วยแล้วมีหลายหน่วยงานนะครับมีทั้งภาคภาคีเครือข่ายหลายหน่วยงานมากที่เข้ามามาร่วมในการทำคราวนี้ไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวแล้วที่จะขับเคลื่อนองค์การเรื่องงานจราจรแล้วมันภาพรวมทั้งหมดครับ
อย่างมีการนำเทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยใน
ใช่อย่างเช่นโดรนนะครับเอาโดรนขึ้นตรวจสภาพการจราจรเอา เอ ไอ มาจับเรื่องเรื่องของทะเบียนรถที่ผิดกฎหมายเราจะสังเกตว่าเราเราจับรถที่พี่ผิดกฎหมายหรือทำความผิดซ้ำซากแล้วไม่จ่ายใบสั่งเข้ามาใช้รถป้ายแดงซึ่งไม่ได้จดทะเบียนมาใช้แล้วพวกนี้เวลาไปก่อเหตุ แล้วเราเราตามจับยากเนื่องจากทะเบียนที่ไม่ไม่ได้จดทะเบียน แล้วก็เรามีเรื่องของการรณรงค์เรื่องของการถ่ายคลิปนะครับเราก็จะเห็นว่าเรา พอได้คลิปปุ๊บเราสามารถที่จะตามตามจับรถที่ก่อเหตุแล้วหลบหนีเนี่ยก็ได้คลิปจากพี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วเรามีการการให้รางวัลด้วยก็ได้พี่น้องประชาชนเยอะเมื่อกี้น้องจะเห็นว่าคลิปเนี่ย จะเห็นป้ายทะเบียนแล้วเราก็ตามตามผู้เสียหายแล้วก็ผู้ก่อเหตุได้ด้วยนะครับ
เห็นว่ามีร่วมกับกระทรวงมหาดไทยด้วยตรงนี้คุยกันเรื่องยังไงบ้าง
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านรองนายกกระทรวงมหาดไทยก็ใช้ปภนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในในการเข้ามาช่วยในในเรื่องของงานจราจรแล้วก็เงินค่าปรับที่เข้าสู่ท้องถิ่นเดี๋ยวนี้มาก็จะเข้ามาสู่การการเข้ามาโครงการจราจรในการที่จะสร้างที่เรียกว่า วิศวกรรมจราจรการสร้างทรายต่างๆเงินค่าปรับต่างๆไม่ใช่กลับมาให้ตำรวจนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะนี่โครงการพวกนี้จะเข้าไปสู่การทำให้ถนนหนทางหรือทรายต่างๆเครื่องหมายต่างๆเนี่ยมันมันทำให้ให้ปลอดภัยขึ้นนะครับอย่างนี้ก็ได้นั่งคุยกันว่าเงินค่าปรับพวกนี้ต้องกลับไปสู่พี่น้องประชาชนก่อน นะครับเพื่อเพื่อไปสร้างสร้างถนนหนทางในเมืองนอกเขาทำแบบนี้นะครับ พอได้ได้เงินค่าธรรมเนียมต่างๆเสร็จแล้วเขาก็จะไปสร้างเขาเรียกวิศวกรรมจราจรสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ช่วยให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยในการใช้ถนนเขาก็เอาเงินกองทุนเนี่ยมาใช้
การขับเคลื่อนทั้ง สี่ เอส เนี่ยค่ะ จะได้ก่อนปีใหม่ตามที่วางแผนไว้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับมันเป็น quick win ซึ่งซึ่งก็มอบนโยบายไปแล้วว่ามันเป็น quick win ที่เราจะต้องทำเร่ง quick win มันจะมี quarter ละสามเดือนในสามเดือนต้องเห็นผลในการขับเคลื่อนเพราะเวลาของพี่มีแค่เหลือสองร้อยเก้าสิบวันละนี่ในช่วงนี้เราจะทำให้ให้ให้ได้เห็น ภาพภาพภาพที่เราสามารถทำได้เร็วที่สุดนะครับ
ประเมินทุกสามเดือนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ปีใหม่ก็จะเริ่มแล้วครับนะครับคือคืออันเนี้ย เราต้องรอจับสถิติก่อนเพราะมันยังมันยังไม่ได้ไม่ได้เริ่มแต่คิดว่าถ้าเราบังคับใช้กฎหมายที่อย่างเข้มงวดเนี่ยสถิติมันจะต้องมันจะต้องตามตามตามตัวนี้มันต้องลดลงมันจะย้อนแย้งกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะเราใช้ สถาบันพัฒนาบริหาร ของของนิด้ามาเป็นเป็นผู้ประเมินให้เราซึ่งซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับ